ค่ะ กระทะดีมาก ดู ดีสุดๆ สั่งมาสองอัน ฝา กระทะใช้ได้จริง แจ๋ว เยี่ยม นี่ ชุดก่อนกระทะอันเก่ามันพังนะคะ ก็เลยสั่งมาสองลูก แล้วก็ฝาปิดอีกหนึ่งนะคะ ประหยัดมาก ประหยัดและดีจริงนี่นะคะ ทดลองใช้เลยวันนี้ ของดีจริงๆ เยี่ยม
คุยแกเขาจ่ายไหม
นี่นะคะ นี่นะคะ กระทะ นี่ กระทะดีมาก การห่อก็ดี แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนห่อนะคะ นี่ ดี คุ้มค่ามาก สั่งเลยและร้อนไวด้วยนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ไดมอนด์นะคะ ชื่อ ไดมอนด์ นี่นะคะ เราก็สั่งไปแล้วสองลูก ใช้ดีจริง ร้อนไว สีสวยถูกใจนะคะ ดีไซน์จับถนัดมือ จะออกไปค่อนข้างหนักด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ดี ดีมากค่ะ สุดๆ ยกนิ้วโป้งให้เลยและแถมถูกอีกต่างหาก ราคาไม่แพงไป search ดูใน Shopee ได้เลยนะคะ นะคะ แต่อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ ของมาจากจีนนะคะ นี่เนาะก็ชื่อไดมอนด์นะคะ ได้มาตรฐานมากค่ะ ทีแรกคิดว่ามันจะแบบเป็นเบาๆบางๆนะคะ ไม่เบาไม่บางนะคะ อันนี้ด้ามจับ ด้ามจับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่ของดีก็เลย ก็เลยอยากรีวิวให้ให้ดูนะคะ แม่บอกมีค่าโฆษณาไหม ถ้ากระทะมาเห็นก็ส่งค่าโฆษณามานะคะ ว่าสั่งไปแล้วสองสองลูกแล้วก็ฝาจับอีกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ดีไซน์สวยมาก คุ้มค่าคุ้มราคานะคะนี่นะคะ คุ้มค่าจริงๆกระทะ อันนี้เรามารีวิวจริงๆนะคะ แต่ทัพพีลืมสั่งนะคะใส่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยกะเพรากุ้งปลาหมึกกะเพราทะเลนะคะ วันนี้ก็มารีวิวกระทะใหม่ แล้วก็รีวิวกะเพรานะคะ ไปในตัวเรียบร้อย ใช้ดี firm ด้วยนะคะ <laughs>